สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลนนท์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วง Honda Car สาขาบางบัวศรีปทุมนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ เรื่องของไฟแนนซ์กันนะครับผม เพราะว่าบางทีมีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่ อยากจะจองรถกับผมนะครับ แต่ว่าติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ว่า ถ้าเกิดว่า ในกรณีนะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับ แต่ว่าไม่เคยเดินบัญชี หรือว่าเป็นอาชีพพาร์ทไทม์อาชีพอิสระนะครับผม ว่าจะสามารถ ซื้อรถนะครับกับทางผมได้หรือเปล่า หรือว่ามีวิธีช่วยเหลือยังไงนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไขข้อกระจ่าง นะครับ ความสงสัยของคุณลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านแหละ อาจจะไม่กล้าที่จะถามเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้กับทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะพาคุณลูกค้าทุกท่าน ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของสาขาเรานะครับ นั่นก็คือคุณก้องนะครับ หรือคุณเอกภพนั่นเอง เป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของ Honda Leasing นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า ปัญหานะครับที่คุณลูกค้าอยากจะสอบถามนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามทางพี่ก้องนะครับ แล้วก็แจ้งเบอร์ติดต่อคุณลูกค้าไว้ด้วยก็ได้นะครับ หากท่านใดสนใจที่จะซื้อรถแล้วก็ติดกับปัญหานะครับ ที่เกี่ยวกับไฟแนนซ์ที่เราไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอทางคุณก้องคุณเอกภพนะครับเขา เซ็นเอกสารของทาง ลูกค้าท่านอื่นอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเอกภพเขาเซ็นเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เรื่องไฟแนนซ์ ตอนนี้ก็ พักก่อน <laughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันกับพี่ก้องแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณเอกภพเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ Honda Leasing ของเรานั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้องครับผม อ่าในวันนี้นะครับผมผมอยากจะไขข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าพอดีมีลูกค้าผมด้วยนะครับที่สอบถามเข้ามาในการซื้อรถกับผมนะครับผมว่าอ่าถ้าเกิดว่าเขานะครับเป็นอาชีพแบบว่าอาชีพอิสระ
ครับ ครับ ครับ
นะครับพี่ก้อง
ครับ
แล้วก็เหมือนประมาณว่าอ่าเขาเป็น คนขายของออนไลน์อย่างเงี้ย คือเขาจะสามารถที่จะซื้อรถได้ไหมแล้วก็เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม ครับผม
อ่าแล้วรายรับ ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยอย่างลูกค้าผมคนนี้ครับก็คือเขา ซื้อ Civic อี แอล นะครับงวดผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน
ครับ
ประมาณเนี้ยประมาณ หมื่นสองพันสามร้อย เนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งเขาจะต้องมีเอกสารหรือว่าเขาจะต้องมีรายรับอยู่ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงรบกวนพี่ก้องอะครับช่วยไขความกระจ่างให้กับทางผู้ชมที่ดูอยู่ให้หน่อยครับครับผม
ครับผมอ่าได้ครับผมก็สำหรับธุรกิจที่ลูกค้าประกอบอาชีพเป็นธุรกิจอ่าประเภทออนไลน์นะครับผมขายของออนไลน์ขายเสื้อผ้าขายต่างๆออนไลน์นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลครับผมสำหรับการพิจารณาอ่าขอยื่นสินเชื่อพิจารณาสินเชื่อตรงนี้ครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราทาง Rising เรานะครับผมเราก็รับพิจารณาลูกค้าทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับผมครับผมก็เอกสารของโดยทั่วไปที่ใช้สำหรับลูกค้าที่เป็นประกอบธุรกิจออนไลน์นะครับผมก็คือ ก็จะมีการ statement เนาะย้อนหลังหกเดือนครับผมแล้วก็บิลซื้ออ่าบิลขายของอ่าสินค้าที่เราขายอยู่นะครับผมบิลซื้อต่างๆบิลขายอ่าใบเสร็จขายแล้วก็รวมถึงข้อความแชทหน้าเพจอ่าที่ลูกค้าขายขายเช่นใน Facebook ใน Instagram นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะจะขอลูกค้าเนี่ยดูอ่าแคปพวก print screen หน้าจอที่มีชื่อของอ่าลูกค้ามีเลขที่บัญชีต่างๆ อ่าแล้วก็ข้อความแชทกับลูกค้ามีการซื้อขายอะไรยังไงบ้างมีการโอนเงินเข้าบัญชีไหนอะไรเงี้ยครับผมตรวจสอบให้เราให้ทางเป็นเอกสารประกอบให้ทางลิสซิ่งได้เห็นเนาะแล้วก็อาจจะมีอ่าตรวจเรื่องของตัวสต็อกสินค้าด้วยน้องนนท์ก็คือ
อ๋อ ครับ
อาจจะเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเข้าไปขอตรวจเนาะขอถ่ายรูปสต็อกดูนิดนึงว่าลูกค้าได้ประกอบอาชีพตรงนี้หรือเปล่าอ่าแค่นั้นประกอบ
ครับผม แล้วเกิดขอขอโทษที่ขัดนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าอ่าลูกค้าไม่ได้สต็อกสินค้า
ครับผม ครับผม
นะครับผมหรือว่าไม่สะดวกให้เข้าไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยเรามีแนวทางในการช่วยเหลือหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ครับ ก็ก็เบื้องต้นนะก็อาจจะอาจจะเป็นการที่ให้ลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปมาให้ดูก็ได้
ครับ
ถ่ายรูปมาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเราอาจจะใช้รูปของลูกค้าเนี่ยในการส่งเข้าไปประกอบอ่าการพิจารณาก่อนก็ได้นะครับเบื้องต้น
ครับ
นะครับผมก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะอยากจะไปพบลูกค้าแหละอยากไปเห็นดูว่าลูกค้าประกอบยังไงบ้างอ่าได้คุยกับลูกค้าโดยตรงว่ามีการอ่า เส้นทางการอ่าวิธีการอ่า ประกอบอ่าดำเนินกิจการของลูกค้านี่เป็นยังไง อ่าครับผมได้เห็นกันครับผม
อ๋อครับผม โอเค
ในการอย่าง
แล้วในกรณีถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติว่าอ่า เจ้า Civic คันนี้ครับที่ลูกค้าของผมต้องการเนี่ย
ครับ ครับ
ครับผมราคาอยู่ที่หมื่นสอง
ครับ
อ่าในที่นี้ ลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่าต้องมีรายรับ อ่าต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ อ่าถึงจะซื้อเจ้ารถคันนี้ได้ครับถึงจะเข้าเกณฑ์
ครับผม อ๋อเข้าเกณฑ์ใช่ไหมครับก็คือโดยปกติครับผมก็ criteria ของ Leasing ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยรายได้นะครับผมรายได้ก็คือสุทธิต้องเป็นสองเท่าของค่างวด
ครับ อ๋อ
ก็อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้เนาะค่างวดของเขาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะ
ครับ
รายได้ก็ก็อยู่ต้องอยู่ประมาณสองหมื่นสี่พันบาทอ่ารายได้สุทธิครับผม
สองหมื่นสี่นะครับ
สองหมื่นสี่ครับผม
รายรับสุทธิก็คือหมายถึงว่า หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ
ครับ
ในที่นี้คือหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกการผ่อนไม่ว่าจะเป็นรถคันก่อนหน้านี้ที่มีอยู่หรือว่าจะเป็นพวกบ้านอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ บ้านบัตรเครดิตต่างๆใช่ใช่ครับประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลสำหรับลูกค้าที่อ่าคิดว่ามีภาระตรงนู้นตรงนี้อยู่เนาะอ่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวเราขอขอ
อ๋อ ครับ
รับพิจารณามาดูก่อนไม่เป็นไรลูกค้าไม่ต้องกังวลครับผมเรื่องตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีวิธีช่วยหรือว่ามีวิธีที่จะอ่ามาปรึกษากันว่าติดตรงไหนยังไงครับผม
อ๋อครับ
บางทีลูกค้าจะเป็นกังวลเนาะสำหรับ
ใช่ใช่
อ่าลูกค้าบางท่านแบบเป็นกังวลว่าของเขาเนี่ยทำอาชีพออนไลน์ดูมันไม่ชัดเจนเราไม่มีเงินเดือนไม่มีสลิปอะไรต่างๆอ่า อาจจะแบบกลัวไม่อยากจะซื้อรถ
ครับผม
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับผม ก็เรายินดีครับผมให้คำปรึกษานะครับผมแล้วก็
อ๋อ
อ่า หาทางออกให้ลูกค้าได้ครับผมไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ก็ พี่ก้องนะครับผมก็คือคุณเอกภพนะครับจากเจ้าหน้าที่ Honda Leasing นะครับผมทุกปัญหานะครับมีทางออกไม่ต้องกลัวนะครับว่า ไฟแนนซ์อาจจะถามเยอะหรือว่าไฟแนนซ์จะไม่ผ่านตรงจุดไหนนะครับผมขอแค่คุณลูกค้ากล้าที่จะ มาจองรถแล้วก็มามาคุยในเรื่องของไฟแนนซ์กับพวกเรานะครับรับรองว่าทุกเคสมีทางออกให้เสมอครับผม ก็ในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์นะครับต้องการปรึกษาอยากจะซื้อรถรุ่นไหนเกรดไหนนะครับแล้วก็อยากที่จะถามปัญหาเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะครับ อ่าคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ภายอ่าคลิปด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะดูแล้วก็จะ โทรหาคุณลูกค้าไปคุยกับเรื่องไฟแนนซ์กันอีกทีหนึ่งนะครับก็ในวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้องมากนะครับ
ใช่ครับคุณนนท์ครับ
ที่สละเวลานะครับแล้วก็มาไขอ่าเหมือนให้ความรู้แล้วกันเหมือนให้ความรู้กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมก็ ในส่วนของคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้อ่าเป็นความรู้ให้กับคุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับได้ไปลองพิจารณากันเนาะว่าโอเคอย่างน้อยก็มีความรู้ที่ในเรื่องของเอกสาร
ครับ ก็คือมีมีความมีความเข้าใจมากขึ้นอ่าไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับผม
เงื่อนไขต่างๆแล้ว ใช่ ครับผมโอเคครับก็ในวันนี้นะครับผมเซลนนท์นะครับผมอ่า Honda วองบางบัวสาขาศรีปทุมนะครับก็ขอจบคลิปนะครับในเรื่องของไฟแนนซ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่าหากท่านใดนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องการซื้อรถนะครับก็ไลน์มาหาผมหรือว่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม ผมเซลนนท์ยินดีดูแลบริการนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ